เขาขับรถชนในที่กั้นถนนน่ะไม่อะไรเมเยอร์เมเยอร์อะไรน่ะ เจาะคอด้วยแล้วผ่าสมองด้วยสมอง
เจาะคอด้วย โอ้เออ
เลือดคั่งในสมอง
เหรอคะ เลือดข้างในสมองก็คือเจาะทั้งเจาะคอด้วยแล้วก็ผ่าสมองด้วย
จ้ะ
คือหมอบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าไม่ไม่เจาะคอนี่จะเป็นไงนะคะ
ไม่รอด
คือป้าหมอเนี่ยเป็นคนดูแลอ่าพี่อ้วนเขาอยู่ที่บ้าน
ใช่ จ้ะ
แล้วคือน้องคนเล็กก็คือทำงานหาเงินคนเดียวเหรอคะเขา
จ้ะ จ้ะหาเงินคนเดียว
ทำอาชีพอะไรคะ
เขาขับรถเมล์ไอ้เป็นกระเป๋ารถเมล์
โอ้เป็นกระเป๋ารถเมล์
ที่รู้ๆว่าน้องสาวเขาก็เป็นหนี้เป็นล้านแล้วนะพอรักษาเขาคนเดียวเนี่ย
อืม
ก็ไม่พองี้ก็แบบไปกู้ แบบเขากู้ได้ไงเขาก็ไปกู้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 พอกู้แล้วก็ทีนี้ตัวเองก็จะไม่ไหว
อืม
ตัวเองเขาก็เป็นมะเร็งที่นมอ่ะ
หึ
น้องสาวก็เป็นมะเร็งเต้านมด้วยเขาก็รักษาก็เพิ่งไปหาหมอเมื่อวันอังคารเนี่ย
หึ อือ อือ
เขาก็ต้องรักษาตัวเองด้วยแล้วก็มาให้พี่เขาด้วยอย่างเงี้ย
อือหือ
เพราะทางเฉลี่ยมันเยอะ ใช้จ่ายมันเยอะ
โอ้โห โอ้ลำบากแย่เลยอ่ะ
ใช่ ก็หาเงินคนเดียวเราก็สงสารน้องแต่ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ทำหาอะไรไม่ได้
อืม
ถ้าเราไปทำงานและเนี่ยใครจะดูสามวันเข้าหาหมอสี่วันเข้าหาหมอเหนื่อย
อืม
ป้าจะเป็นลมก่อน
เมย์ค่ะมาจากกลุ่มเมตตาบารมีนะคะจะเป็นกลุ่มส่วนตัวของพวกเมย์เอง
จ้าจ้า จ้า
แล้วพี่ๆทุกคนนะคะที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็มีร่วมเงินนะคะร่วมเงินเพื่อที่จะมามอบช่วยเหลือนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมามอบนะคะให้ ห้าพัน แล้วกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
ขอขอบคุณทุกท่านแทนพี่อ้วนและป้าหมอนด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ